ชีวิตพระธรรมของพระเจ้าวันนี้ อิสยาห์บทที่50นะครับ ผู้แก้ต่างในชีวิต ของคุณ ของเราทุกคน ผู้แก้ต่างในชีวิตในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้ จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านและคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ อ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวัน ชีวิตดีขึ้นใน ทุกๆทาง เห็นไหม เราจะมาอ่านร่วมกันในอิสยาห์บทที่50ข้อที่1ถึงข้อที่11นะครับ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า ใบหย่ากับแม่ของพวกเจ้า ที่เราใช้ไล่นางไปนั้นอยู่ที่ไหน หรือเจ้าหนี้ของเราคนใดที่เราขายพวกเจ้าไปให้เขา นี่แน่ เจ้าถูกขายเพราะบาปของเจ้าและ แม่ของเจ้าถูกไล่ไปเพราะความทรยศของเจ้า ทำไมนะ เมื่อเรามาจึงไม่พบผู้ใดเลย เมื่อเราร้องเรียกจึงไม่มีใครตอบ มือเราสั้นเกินกว่าจะไถ่ถอนได้หรือและเราไม่มีกำลังจะช่วยกู้หรือดูซิเราทำให้น้ำทะเลแห้งด้วยการ กำราบของเราเราทำให้แม่น้ำทั้งหลายเป็นถิ่นทุรกันดาร ปลาของแม่น้ำนั้นๆก็เน่าเหม็นเพราะขาดน้ำและตายไปเพราะกระหายน้ำเราห่มท้องฟ้าด้วยความดำมืดและใช้ผ้ากระสอบเป็นผ้าคลุม ของมัน พี่น้องพระเจ้าตรัสกับชนชาติอิสราเอลว่า เพราะบาปที่ชนชาติอิสราเอลนั้นทำต่อ พระเจ้าหันหลังให้กับพระองค์ไปกลับไปรูปเคารพแล้วก็ไม่เชื่อฟังพระองค์ทำให้ พวกเขาต้องถูก เนรเทศต้องถูก โจมตีแล้วก็กลายเป็นเมืองขึ้นนะพวกเขาก็ต้องอพยพเป็น เชลยในต่างประเทศ นี่เพราะบาป ของชนชาติอิสราเอลที่ทำให้เขา ต้อง ถูกแยกออกไป ในชีวิตของเรา เพราะบาปที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนมาถึงเราเป็นเหตุทำให้เรา นั้นถูกแยกออกจาก พระเจ้าบาปทำให้เรา ไม่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างปกติได้ แต่เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับในพระธรรมของพระเจ้า ข้อที่4เป็นต้นไปนะครับ กล่าวถึง พระเมสสิยาหรือพระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดพระผู้ไถ่ ลงมานะครับเป็นคำพยากรณ์ที่กล่าวถึงพระเยซูคริสต์โดยตรง ข้อที่4พระยาเวห์องค์เจ้านายประทานแก่ข้าพเจ้า ให้มีลิ้นของผู้ได้รับการสั่งสอนเพื่อข้าพเจ้าจะรู้จักการค้ำชูคือค้ำชูผู้อิดโรยด้วยถ้อยคำทุกๆเช้าพระองค์ทรงปลุกพระองค์ทรงปลุกหูของข้าพเจ้าเพื่อให้ฟัง เหมือนอย่างคนได้รับการสั่งสอน พยากรณ์ถึงพระเยซู ผู้ที่จะมาเปิดเผยความรักแล้วก็ให้เราได้เข้าใจความจริง ข้อที่5พระยาเวห์องค์เจ้านายทรงเปิดหูข้าพเจ้าและข้าพเจ้าเอง ไม่ได้ขัดขืนข้าพเจ้าไม่ได้หันหลังกลับ พระองค์ทรงให้เราได้เรียนรู้เข้าใจในเรื่องต่างๆที่เราไม่เข้าใจเราไม่รู้ ในพันธสัญญาเดิมพูดถึงความรักพูดถึง ความยิ่งใหญ่พูดถึงแผนการและพระประสงค์ของพระเจ้าจำนวนมากมายแต่มนุษย์ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ พระองค์ประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาเพื่อที่จะ อยู่ท่ามกลางมนุษย์เปิดเผยความจริงของพระองค์ให้กับมนุษย์ได้รู้ว่าความรักของพระเจ้าเป็นอย่างไรพระประสงค์ของพระองค์เป็นอย่างไร ความจริงที่พระเจ้าต้องการให้สื่อสารต้องการเปิดเผยแล้วก็ให้มนุษย์ได้เข้าใจนั้นเป็นอย่างไรพระเยซูคริสต์ลงมาปรากฏ พระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางมนุษย์แล้วก็พระองค์ทรงสอนพระองค์ทรงเปิดเผยความจริงพระองค์ทรงให้ผู้คนได้กระจ่างแจ้ง นี่คือสิ่งที่พระธรรมของพระเจ้ากำลังเปิดเผยแล้วก็บอกในเวลานั้นพระเยซูคริสต์ยังไม่ได้มา ประสูติ แต่ในเวลานี้ในยุคสมัยของเราพระเยซูคริสต์มาประสูติแล้ว และพระองค์ทรงทำภารกิจของพระองค์เรียบร้อยแล้วเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว ในเวลานี้พระองค์ยังทรงทำภารกิจของพระองค์อยู่ท่ามกลางพวกเรา เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์นะครับข้อที่ 6นะครับ ข้าพเจ้าเปิดหลังให้ผู้โบยตีข้าพเจ้าและหันแก้มแก่คนดึงเคราข้าพเจ้าออกข้าพเจ้าไม่ได้ซ่อนหน้าและการเยาะเย้ยและการถม น้ำไหลรด กล่าวถึงพระเยซูคริสต์ที่ถูก ทุกข์ทรมานที่กางเขนพระองค์ทรงถูกโบยตีพระองค์ทรงถูกเฆี่ยน นะในแผ่นหลังแผ่นด้านหน้าทั้งล่างของพระเยซู ถูกเฆี่ยน เป็นบาดแผลเต็มไปหมดแล้วก็พระโลหิตของพระองค์ก็หลั่งไหล มีคน ถอดเสื้อผ้าของพระองค์แบ่งกัน แล้วก็เอามงกุฎหนามเนี่ยสวมให้กับพระองค์ แล้วก็ตบ พระพักตร์ของพระองค์ ถมน้ำลายรดพระพักตร์ของพระองค์นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เราก็ได้รู้แล้วว่าพระเยซูทรงทำสิ่งนี้เพื่อ รับโทษบาปของเราเพื่อให้เราได้มีอิสรภาพเพื่อให้เราได้ มีสันติสุขใน การดำเนินชีวิตที่ถูกต้องในทางของพระองค์ ข้อที่7นะครับ แต่พระยาเวห์องค์ เจ้านาย ทรงช่วยข้าพเจ้าเพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจะไม่ถูกทำให้อัปยศเพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงทำหน้าที่ ขออภัย ข้าพเจ้าจึง ทำหน้าข้าพเจ้าให้เหมือนหินเหล็กไฟและข้าพเจ้าทราบว่าข้าพเจ้าจะไม่อับอาย พระเยซูคริสต์ทรงยอมทน ทุกข์ทรมานจนถึงกางเขนและพระองค์ก็เป็นขึ้นจากความตายในข้อที่8พระองค์ผู้ทรงแก้ต่างให้ข้าพเจ้านั้นอยู่ใกล้ใครจะสู้ความกับข้าพเจ้า ก็ให้เรายืนขึ้นมาด้วยกันและใครจะกล่าวหาข้าพเจ้าก็ให้เขาเข้ามาใกล้ข้าพเจ้าพระเยซูทรงเป็นขึ้นจากความตายนะพระองค์ทรงเป็นผู้แก้ต่าง พระองค์ทรงอยู่ที่ สวรรค์อยู่ที่ศาลสวรรค์และพระองค์ทรง รอดูผู้เชื่อของพระองค์ที่จะ จากโลกนี้แล้วก็ไปอยู่กับพระองค์นั้น จะมาอยู่ต่อหน้าศาลสวรรค์และพระเยซูก็จะเป็นผู้แก้ต่าง ว่าคนนี้เราได้จ่ายโทษบาปของเขาเรียบร้อยแล้ว เราได้จ่ายหนี้บาปให้กับเขาเรียบร้อยแล้วคนนี้เป็นผู้ที่เชื่อในพระองค์แล้วก็เป็น ผู้เผยพระวจนะประกาศข่าวประเสริฐผู้ทำงานของพระองค์พระเยซูจะอยู่ที่ ศาลสวรรค์และก็แก้ต่างให้กับทุกคนที่เชื่อในพระเยซู ว่าคนนี้ไม่ต้องถูกพิพากษาแล้วไม่ต้องถูกพิพากษาในบึงไฟนรก ชั่วกัปชั่วกาลแล้วพระองค์ทรงเป็นผู้ที่คอย นะแก้ต่าง ว่าพระองค์ทรงทำเพื่อคนเหล่านี้แล้วพระองค์ทรงจ่ายโทษบาปให้กับคนเหล่านี้พระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อเขาเรียบร้อยแล้วที่ศาลสวรรค์นั่นก็คือหน้าที่ของพระเยซูเป็นผู้แก้ต่างในเวลานี้พระเยซูอยู่ที่นั่น นะครับและพระองค์ก็ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เนี่ยอยู่ท่ามกลางเรา พระองค์ทรงเคลื่อนและพระองค์ทรงนำชีวิตเพื่อที่จะอยู่ในแผนการและพระประสงค์ของพระองค์ในทุกๆวัน ในข้อที่9นะครับนี่แน่พระยาเวห์องค์เจ้านายทรงช่วยข้าพเจ้าใคร จะกล่าวว่าข้าพเจ้ามีความผิดดูสิพวกเขาทุกคนจะหลุดลุ่ยไป เหมือนเสื้อผ้า ตัวแมลงจะกัดกินพวกเขาเสีย เมื่อเรามีพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นผู้ไถ่บาปไถ่โทษไถ่หนี้ให้กับเราเรียบร้อยแล้ว ใครก็ไม่สามารถที่จะ ฟ้องผิดเราได้อีกต่อไป ซาตานวิญญาณชั่วก็ไม่สามารถที่จะฟ้องผิดเราได้อีกต่อไปนะครับมา ซาตานวิญญาณชั่วมันใช้ความเป็นตัวตนของเราความ มโนสำนึกในตัวของเราเนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้เราถูกฟ้องผิด แต่ในพระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่าใครเล่าจะ ฟ้องผิดเรานะใครเล่า ว่าข้าพเจ้ามีความผิดไม่มีเลยนะครับ ในพระธรรมโคโลสีก็บอกว่าพระองค์พระเยซูคริสต์ลงมาสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนเพื่อ ฉีกกรมธรรม์ ที่ฟ้องผิดเราก็คือ บัญญัติศาสนาทั้งหลายที่ ได้บอกกับเราว่า1 2 3 4ที่ต้องทำทำไมถ้าไม่ทำตามแบบนี้แล้ว คุณก็ไม่สามารถที่จะเป็นคนดีพร้อมได้ ถูกฉีกออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าโดยกำลังความสามารถของมนุษย์ที่มีเชื้อบาปตั้งแต่ อาดัมเอวาจนถึงในเวลานี้เนี่ยนะครับ เขาไม่สามารถที่จะทำตามบทบัญญัติของศาสนาได้ครบทุกข้อทุกตอนแม้เขาพยายามที่จะทำอย่างสุดชีวิตเขาตาม จนทำให้คน ล้าแล้วก็ ไม่สามารถที่จะ พูดกับตัวเองว่าฉันสามารถที่จะไปในแผ่นดินสวรรค์ได้แล้ว เพราะความดีความสามารถของมนุษย์เต็ม 100% ก็ยังไม่เพียงพอกับการที่จะมีสิทธิ์ ขึ้นแผ่นดินสวรรค์ ขึ้นไปยังแผ่นดินสวรรค์ พระเยซูเป็นผู้จ่ายโทษบาปแล้วก็เป็นผู้แก้ต่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพระองค์ทรง ให้เรามีมโนสำนึกที่ไม่ฟ้องผิดกับเรา และซาตานวิญญาณชั่วเทพผู้ครองศักดิเทพทั้งหลายก็ไม่สามารถที่จะฟ้องผิดเราได้ไม่สามารถที่จะกล่าวโทษเราได้ไม่สามารถที่จะเอาผิดเราได้ เพราะพระเยซูได้จ่ายทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระองค์ทรงจ่ายแทนเราแล้ว พระองค์รับโทษแทนเราแล้ว พระองค์ทรงยอมทุกข์ทรมานเพื่อเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในข้อที่9บอกว่า ใครเล่าจะกล่าวหาข้าพเจ้าได้ พระเยซูเป็นผู้แก้ต่างให้พวกเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้อที่10นะครับ ใครบ้างในพวกเจ้าที่เกรงกลัวพระยาเวห์และฟังเสียงผู้รับใช้ของพระองค์ เขาผู้ดำเนินในความมืดและปราศจากความสว่างแต่ยังวางใจในพระนามของพระยาเวห์และพึ่งอาศัย พระเจ้าของเขา นี่แน่พวกเจ้าทุกคนที่ก่อไฟผู้เอาดุ้นไฟคาดตัว เจ้าไว้ จงเดินด้วยแสงไฟของพวกเจ้าและด้วยดุ้นไฟซึ่งเจ้าได้ก่อพวกเจ้าจะได้รับสิ่งนี้จากมือของเราคือเจ้าจะต้องนอนลงในที่ทุกข์ทรมาน ส่วนคนที่ปฏิเสธพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดปฏิเสธผู้แก้ต่าง ก็ต้องทำด้วยกำลังของตัวเองต้องทำด้วยความสามารถของตัวเอง และในพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่าคนที่พึ่งกำลังของมนุษย์วันหนึ่งก็จะต้องถูกพิพากษาและทุกข์ทรมาน แต่สำหรับผู้ที่วางใจในพระเยซู เขาก็จะ ได้รับ การช่วยกู้การช่วยไถ่คือผู้แก้ต่างได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพียงแค่เราอธิษฐานเปิดใจเชื่อในพระเยซูเราก็จะมีผู้แก้ต่างในชีวิตของเรา เห็นไหมครับ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้าความมั่นใจในความรอดของคุณ เป็นอย่างไร ความมั่นใจในความรอดวันนี้จากโลกนี้ไปเนี่ยได้ไปสวรรค์แน่ๆเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ มีความมั่นใจเต็มร้อยไหม มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมไหม หรือว่ายังมีการฟ้องผิด ยังมีความไม่มั่นใจ ยังมีความสงสัยอยู่ ต้องเป็นคำถามที่พี่น้องสามารถที่จะ ถามตอบได้นะครับ ต้องตอบคำถามนี้อย่างชัดเจนได้ ถ้ายังไม่มีความมั่นใจในความรอด ผมแนะนำให้อ่านหนังสือของพระเยซู แนะนำให้เรียนบทเรียนผู้เชื่อ ความมั่นใจในความรอดนะครับ คุณก็จะมั่นใจ คุณก็จะเข้าใจแล้วก็จะเกิดความมั่นใจว่าพระเยซูทำเพื่อคุณอย่างไรในส่วนที่คุณจะต้องทำนั่นคืออะไร แล้วคุณก็จะมั่นใจในความรอดเต็มร้อยแต่ถ้าเกิดว่าการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่เป็นพิธีกรรมที่เป็นโปรแกรมรายการ แล้วก็ฟังอาจารย์นู้นอาจารย์นี้เทศนาสั่งสอนแต่ไม่อ่านพระคำของพระเจ้าด้วยตัวเองพี่น้องครับ คุณก็จะเกิดความสับสนแล้วก็ มีคำถามว่าเอ๊ะจริงๆแล้วฉัน ได้รับความรอดเต็มร้อยไหม ขอให้กลับมาที่พื้นฐานของความเชื่อจะมั่นใจในความรอด 100% ได้อย่างไร เราจะมั่นใจในความรอด 100% ได้อย่างไรพี่น้องครับ อ่านพระคัมภีร์ทำความเข้าใจพระคำของพระองค์ แนะนำให้อ่านทุกบททุกข้อทุกตอน อ่านพันธสัญญาใหม่หลายๆรอบทำความเข้าใจพันธสัญญาใหม่เยอะๆพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ทรงทำให้กับคุณทำให้กับผมทำให้กับทุกคนนั้น เป็นพระคุณสอนพระคุณและเราก็จะมั่นใจในความรอดเต็ม 100% เอเมน จะบอกคนรอบข้างว่าพระเยซูเป็นผู้แก้ต่างในชีวิตเขาได้อย่าง คนจำนวนมากนะครับยังสับสนยังไม่เข้าใจถึงบางคนก็รู้สึกมั่นใจแต่ว่า คือไม่รู้จะทำยังไงคือ มี พฤติกรรมหรือวิถีชีวิตที่เคยชินกับความบาปความไม่ถูกต้องอยู่แล้วมันก็เลยปล่อยเลยตามเลยคนเหล่านี้เป็นคนที่ น่าเวทนา เราจะบอกพวกเขาว่า พระเยซูคือผู้แก้ต่างในชีวิตของเขาก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่สิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้ก็คือเรา เดินอยู่ในความเชื่อ และสำแดงความมั่นใจในความรอดให้กับคนรอบข้างได้เห็น และเมื่อชีวิตของเราอยู่ในความรอดอยู่ในความเชื่ออยู่ในทางของพระองค์ชีวิตของเรามีสันติสุขแล้วก็มีความชื่นชมยินดี ไม่ว่าสถานภาพทางโลกหรือวัตถุสิ่งของ ในชีวิตของเราอาจจะไม่สมบูรณ์ perfect แต่ว่าเรามีสันติสุขในชีวิตในการดำเนินชีวิตแล้วก็เคลื่อนไป อย่างดีที่สุด ชีวิตของเราก็สูงขึ้นในทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องครอบครัวเรื่องของ ฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้น นะครับเป็นชีวิตที่ สมบูรณ์พูนสุขเนี่ย มีสันติสุข ในทุกๆวันในทุกๆเรื่องแล้วก็ไม่มีความทุกข์กังวลระแวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจากโลกนี้ไปแล้วมีความมั่นใจในความรอดเต็มร้อยเนี่ย ก็ทำให้คนรอบข้าง ประหลาดใจแล้วก็มีความสงสัยแล้วก็มีคำถามเราก็สามารถที่จะบอกเขาได้ว่าพระเยซูคือผู้แก้ต่างในชีวิตของเราพระเยซูเป็นผู้ไถ่โทษพระเยซูนำเราให้ดำเนินชีวิตแบบนี้แล้วเราก็มีสันติสุขชีวิตของเราก็สูงขึ้นทางเดียว เมื่อเขาเปิดใจฟังเรื่องราวพระเยซูต้อนรับพระเยซูเขาก็จะมีพระเยซูคริสต์เป็นผู้แก้ต่างในชีวิตของเขาด้วยเช่นเดียวกันเห็นไหมครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามจริงๆข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ ที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราที่พระองค์ทรงเปิดเผยความจริงของพระองค์ให้กับเรา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราให้ดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระองค์เพื่อที่จะ ได้บอกกับคนรอบข้างแล้วก็คนอื่นว่า พระเยซูคือผู้แก้ต่างในชีวิตของเขา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราด้วยเราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยกันแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป